ก็จะเป็นจังหวะเร็วๆโยกได้นิดนึงผมเมื่อไทยมีไปเหมือนกันครับใช่ไหมครับเบี้ยโตเหรอคะเนี่ยเตอร์ใช่เขาชื่อผมเสือครับของบอสก็ชื่อเพลงว่า Lovey Boss ครับผมก็จะเป็นเพลงแนว h ิ p ขอ p ไทยครับส่วนเอ็มวีก็เพิ่งมาถ่ายมาวันเดียวกับพี่กีนไปถ่ายกันที่ราชบุรีครับใช่ผมที่จุกต่างมาแล้วก็ ส่วนเอ uh? like yeah ็มวีเขาก็รับรองเซอร์ไพรส์แน so mm ่นอนครับเพราะว่าเอ็มวีจะมีสาวๆครับผมทั้งผมของผมชื่อเพลงแฟนคลับนะครับก็จะเป็นเพลงป๊อปครับเพลงป๊อปแบบสนุกนะครับแล้วก็แบบเอ็มวีจะประมาณแบบนั่นแหละครับอย่างที่ดูไปผู้หญิงก็จะแบบผู้หญิงก็จะถามอยู่ว่าอยากได้อะไรวันเกิดหรือปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็อยากมีแฟนคลับ ใช่แล้วครับผมเป็นคนไม่ชอบชูใช่เลยใช่เลยทุกคนเลยครับทุกคน